ฮุนเซนเดินหมากเกมผิดชีวิตเลยพัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ ได้เขาพระวิหารจากไทยไปก็ไม่มีปัญญาบูรณะหรืออนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้ดี กลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเต็มไปด้วยเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด แถมเจอประเทศไทยปิดทางเข้าพระวิหาร เลยไม่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสักคน ส่วน UN ก็เลิกส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเก็บกู้ระเบิดให้แล้ว คนในพื้นที่ก็ขายของไม่ได้ แถมยังส่งทหารมาตายอีกจำนวนมาก จากการสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทย ยูเนสโกคงเข็ดหลาบกับฮุนเซนไปจนตาย ฮุนเซนส่งทหารเขมรตายไปเกือบครึ่งกองทัพ แต่ฮุนเซนกลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเพราะไม่มีปัญญาดูแลมรดกของโลก นิสัยและสันดานที่เคยใช้เรื่องใส่ร้ายประเทศไทย จนทำให้ตนเองชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย ด้วยการใส่ร้ายป้ายสีและปลูกฝังให้คนในชาติ มองประเทศไทยว่าเป็นโจรมาขโมยแผ่นดินเขมรไป ฝังหัวสมองสร้างเรื่องให้คนในชาติมองว่าคนไทยเอาเปรียบ และชอบกดขี่คนเขมร และสร้างเรื่องโกหกคนเขมรว่ามีเพียงตนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถจะเอาชนะประเทศไทยได้ทุกเรื่อง และจะเป็นผู้ปลดปล่อยประเทศเขมรให้เจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศไทยในทุกเรื่อง พอมาถึงทุกวันนี้ก่อนการเลือกตั้งใกล้จะมาถึง ก็วางแผนฮุบเอาประเพณีและวัฒนธรรมไทย ด้วยการหลอกคนเขมรว่า ประเพณีและวัฒนธรรมของไทยทุกอย่างล้วนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมร โดยหลอกคนเขมรโง่ๆในชาติของตนเองว่า มีหลักฐานเก่าแก่มาจากรูปภาพแกะสลักในหินที่นครวัด ทั้งๆที่ภาพเกือบทั้งหมดที่แกะสลักในปราสาทหินล้วนเป็นภาพเรื่องราวการอวตารของพระนารายณ์จากศาสนาพราหมณ์และฮินดู ของประเทศอินเดีย จากชาวอาณาจักรขอม ในขณะที่ชนชาติเขมรในอดีต เป็นแค่แรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้น และไม่ได้มีฝีมือในทางการก่อสร้างศิลปะใดๆทั้งสิ้น จนมาถึงปัจจุบันนี้ชนชั้นเขมรก็ไม่มีใครสามารถสร้างงานประติมากรรมแบบในอดีตได้ เมื่อฮุนเซนเลือกเดินเกมหมากนี้ หวังโกยคะแนนให้กับตนเอง แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากับเลวร้ายต่อตนเองอย่างยิ่ง ทั้งเผชิญกับปัญหาภัยธรรมชาติที่แห้งแล้งอย่างหนัก เพราะเลือกไปเคลมเอาวัฒนธรรมชั้นสูงของแผ่นดินสยาม ที่เรียกว่าวันสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีปีใหม่ไทย เป็นประเพณีรดน้ำขอพรจากผู้มีพระคุณ ให้เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว และเป็นประเพณีที่สร้างสถาบันครอบครัวให้มีความเข้มแข็ง มีการกลับมาพบเจอกันของหมู่มิตรญาติพี่น้อง ที่จะได้ทำบุญและกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว และออกไปเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆที่ห่างหายจากกันไปนาน แต่ฮุนเซนคนชั้นต่ำกลับบังอาจดึงเอาประเพณีที่สำคัญของประเทศไทย ไปเป็นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง จนทำให้เกิดอาเพศหนักในแผ่นดินเขมร จะเคมชุดประจำชาติของไทย ก็ถูกค้นหาหลักฐานจนเจอว่า ชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้น เป็นได้แค่ทาสและเป็นได้แค่ชนชั้นที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรต่างๆ ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง ไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าหรือชุดประจำกายเป็นของตนเองเลย ในประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนเอาไว้ จะเคมมวยไทยมาเป็นกุนขแมร์ก็ไม่มีประเทศชาติชาติไหน ที่เขาเจริญทางวัฒนธรรมมาแล้ว ให้ความสนใจ และไม่มีชาติไหนอยากมายุ่งเกี่ยวด้วย แม้ว่าฮุนเซนจะพยายามทำทุกวิถีทางแล้วก็ตาม แถมตัวฮุนเซนเองยังทำให้นักมวยเขมรตกงานกันหมด นอกจากแผนสกปรกที่ทำไม่สำเร็จแล้ว ยังทำให้คนในชาติตกงานและทุกข์ยากลำบากขึ้นไปอีก จะเคมเอาทุกอย่างของไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวให้ประเทศเขมรเทียบเท่ากับประเทศไทย เพราะขี้คุยหาเสียงเอาไว้มากกับคนเขมร สุดท้ายไม่มีเที่ยวบินจากต่างประเทศมาเที่ยวเขมรเลยสักไฟเดียว แม้แต่นักท่องเที่ยวจีนก็ไม่มีเที่ยวบินมาสักคน เหมือนที่ฮุนเซนขี้คุยเอาไว้ในตอนหาเสียง แถมมีแต่คนเขมรที่เที่ยวแบบแห้งแล้งกันดารกันเองตามชนบท ในตัวเมืองก็เงียบสงัดเหมือนผีป่าช้ากันหมด ขี้คุยหาเสียงว่าตนเองจะนำทหารจีนมาสร้างกองทัพและอาวุธที่ทันสมัยให้เกรียงไกรเหนือแผ่นดินสยามกับเวียดนามให้ได้ ผลก็คือจีนมอบแค่เรือตรวจการเก่าๆให้แค่ 3-4 ลำเท่านั้น แถมยังต้องมาอกแตกตายอีก เมื่อรู้ว่าแผ่นดินสยามนั้นสามารถผลิตอาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงได้เอง แถมยังผลิตส่งออกขายให้ทั่วโลกได้อีก ที่สำคัญประเทศไทยยังสามารถเตรียมส่งกระสวยสำรวจอวกาศได้ก่อนประเทศในอาเซียนอีก ขี้คุยว่าตนเองจะจัดกีฬาซีเกมให้ยิ่งใหญ่กว่าประเทศในอาเซียน แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง และวิงวอนขอความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านจนมั่วไปหมด แถมยังเป็นเจ้าภาพซีเกมที่ห่วยแตกที่สุดในอาเซียนอีก สรุปคือ ฮุนเซนพูดหาเสียงทุกเรื่องไม่สามารถทำได้สักเรื่อง แถมยังถูกนานาชาติเขารังเกียจพฤติกรรมและแนวความคิดต่ำๆของฮุนเซนเพิ่มขึ้นไปอีก ในเวทีนานาชาติทุกประเทศจะมองฮุนเซนเป็นเพียงแค่ตัวตลกของประเทศในอาเซียน และทั่วโลกจะมองฮุนเซนเป็นผู้นำเขมร ที่ไม่น่าคบหาสมาคมด้วยมากที่สุด และเลวร้ายที่สุดก็คือ ความขัดแย้งทางวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านที่ฮุนเซนได้สร้างขึ้นมานั่น มันได้ลุกลามไปทั่วอาเซียน จากความเชื่อของประชาชนที่ไร้การศึกษาทั้งประเทศ ที่หลงงมงายเชื่อตามฮุนเซนว่า เขมรคือต้นกำเนิดของอารยธรรมในอาเซียน แต่สุดท้ายมันเลยทำให้คนทั่วโลกรีบค้นหาประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมร
จนพวกเขาได้ค้นพบความจริงว่า ชนชาติเชื้อสายเขมรนั้น มีต้นกำเนิดมาจากแรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้น ที่เคยอาศัยอยู่ในยุคของอาณาจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน แต่เขมรเป็นได้แค่แรงงานชั้นทาสเท่านั้น แผนอัปยศในการหาเสียงของฮุนเซนจึงกลายเป็นการทำลายประเทศของตนเอง และชื่อเสียงของตนเองเข้าอย่างจัง นี่ก็เป็นบทความของ Cr.เดชา นฤนารทครับ ที่โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 4 ปี 2566 เวลา 14:46 น.ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ